สราคธาตุสราคธรรมกับวิราคธาตุวิราคธรรม ถ้าเทศนาให้กว้างออกไปอีกกว้างออกไปอีกนั้นเข้าใจยาก ฝ่ายสราคธาตุสราคธรรมวิราคธาตุวิราคธรรม สังคตธาตุอสังคตธาตุสังคตธรรมอสังคตธรรม เมื่อแยกออกไปแล้วมีสองธาตุธรรมทั้งหมด เรียกว่าวิราคธาตุวิราคธรรมสราคธาตุสราคธรรม แยกออกเป็นสอง วิราคธาตุวิราคธรรมได้แก่ธรรมเป็นพระอรหันต์พระอรหันต์ละเอียด นั่นเป็นวิราคธาตุวิราคธรรมแท้ๆถ้าสังคตธาตุสังคตธรรมอสังคตธาตุอสังคตธรรมอยู่ในสราคธาตุสราคธรรมทั้งนั้น ย่นลงมาเสียเท่านี้เป็นสองอย่างสราคธาตุสราคธรรม กับวิราคธาตุวิราคธรรมสองอย่างเท่านั้น เมื่อรู้จักชัดดังนี้แล้ว ธาตุนี่พิสดารมากมายนัก ที่มนุษย์อาศัยนี้ ธาตุย่อยๆที่เรามองเห็นไม่มีที่สุดเสียแล้ว ตาก็มองไม่มีที่สุด ธาตุดินน้ำไฟลมวิญญาณอากาศนั้นแยกออกไป ดินน้ำไฟลมวิญญาณอากาศทั้งนั้นมองไม่มีที่สุด เป็นตึกร้านบ้านเรือน เรือกสวนไร่นา เรือแพนาวาเป็นสัตว์เป็นบุคคล เหล่านี้ เป็นสราคธาตุสราคธรรม พวกธาตุธรรมทั้งนั้นไม่มีที่สุดทีเดียว ถ้าให้กว้างออกไปแล้วเป็นชั้นๆธาตุมีเป็นชั้นๆธาตุอยู่เป็นชั้นๆไม่ใช่กว้างขวางนะ เข้าไปในกลางนะ กลางของกลางนะ กลางของกลางกลางของกลาง กลางของกลาง ภายนอกนั่นเป็นสราคธาตุสราคธรรม กลางเข้าไปเข้าไป จนกระทั่งถึงพ้นจากสราคธาตุสราคธรรม เข้าถึงวิราคธาตุวิราคธรรมเป็นชั้นๆเข้าไป ใหญ่โตหนักเข้าไปทุกทีไม่มีที่สุด เต็มธาตุเต็มธรรมหมด ไม่มีที่ว่างเลย ที่แสดงเท่านี้ก็จบธาตุจบธรรมทั้งหมด โอวาท พระมงคลเทพมุนี หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ จากพระธรรมเทศนาเรื่อง ธรรมนิยามสูตร วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด